สร้างประตูด่านตรงนี้
ตั้งแต่
นี่ อันนี้คือจุดเริ่มต้นเนี่ยประตูด่านจะอยู่ทางนี้ ขออนุญาตนะครับในอนาคตน่ะจากด่านบุกิกายูฮิตัมที่ผมเล่าให้ฟังนะ ถนนมันจะไม่ไปทางนี้ละ ตรงหน้าด่านปัจจุบันจะถูกปิด และถนนจะเลี้ยวผ่านค่ายทหารไอ้ถนนน่ะจะเลี้ยวผ่านดิวตี้ฟรีมาเลเซียทุบทิ้ง ค่ายทหารตรงนี้
โดนไป5 หลัง
โดนไป5 หลัง ขออนุญาตนะครับสมมติผมหันก้นเนี่ยให้มาเลเซียนะครับสมมติตรงนี้เป็นทางเชื่อม ถนนที่บุกิกายูฮิตัมน่ะเขาจะมาอย่างนี้ปุ๊บเลาะดิวตี้ฟรี พอเลาะดิวตี้ฟรีก็ตีโค้งเฉียดค่ายทหารแล้วมาเข้าช่องนี้
ช่องนี้
เราเคยไปดิวตี้ฟรีใช่ไหมครับนั่นแหละ มาเลเซียเขาจะทุบดิวตี้ฟรีทิ้งเพื่อสร้างถนนเชื่อมระหว่างประเทศ ถนนจะอยู่ตรงนี้ และอะไรต่อครับและถนนตรงนี้ก็จะสร้างเชื่อมไปเชื่อมด่านใหม่ ด่านใหม่ทางนี้นะครับ จะมีทางเลี้ยว2อย่างอันนี้พุ่งตรงไปด่านใหม่ อันนี้เลี้ยวมาด่านเก่าด่านเก่าคือตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เศรษฐกิจที่ด่านนอกมันขับเคลื่อน เพื่อไม่ให้มันซบเซาแต่รถบรรทุกทุกอย่างทุกคันไปนู่นหมด
กี่ปีอะผู้พัน
ปลายปี66
ปลายปี
ต้องถาม
ปลายปี 66
ผมว่าไม่นานอีกไม่นานเพราะว่ามันคืบหน้าไป
ปลายปี
มากกว่า 50% แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างการออกแบบกรมทางหลวง
ชาวบ้านคนแถวนี้เขารออยู่เมื่อไหร่จะเสร็จสักที
คือด่านเนี่ยขออนุญาตท่านผู้ช่วยด่านเสร็จแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้
เดี๋ยวถนน
เอาตรงๆก็คือว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเล่าให้ฟังนะเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะมท.2ท่านนิพนธ์บุญญามณีท่านมาลงพื้นที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านลงพื้นที่ท่านก็มาเร่งรัดตรงนี้ให้ พอท่านมาเร่งรัดให้ปุ๊บเนี่ย ก็ได้แม่งานสอบต.เป็นแม่งานในการขับเคลื่อนให้หางบประมาณมาให้โดยอบจ.สงขลาวางแบบก่อสร้าง ถนนตรงนี้ประมาณ800 เมตร เขาตัดใหม่เลยนะเส้นใหญ่พอสมควรตรงนี้ ไปหาด่านใหม่ สรุปก็คือว่าจากมาเลเซียถนนมาเลเซียนะครับ เลาะดิวตี้ฟรีทุบทิ้งเฉียดค่ายทหารมาเข้าช่องนี้ พอมาเข้าช่องนี้ก็ มีทางยกระดับนิดนึงพุ่งไปหาด่านใหม่แล้วก็มีทางสำหรับรถเล็กรถมอเตอร์ไซค์คนเดินเท้าเลี้ยวมาด่านเก่า ให้เลือก2 option คุณจะไปด่านใหม่ก็ได้แต่คุณจะมาท่องเที่ยวด่านเก่าก็ได้ เพื่อให้มันมีเศรษฐกิจไม่ซบเซาตรงนี้ก็จะได้ขับเคลื่อนต่อไปส่วนด่านที่เห็นปัจจุบันเนี่ย มาเลเซียเขาขอให้ปิดก็ต้องปิดเพื่อความมั่นคงเพื่อความเป็นมาตรฐานแล้ว ในประเทศเนี่ย ทั่วไปน่ะจุดเชื่อมต่อระหว่างประเทศควรมีที่เดียวก็คือตรงนี้